พิธีเริ่ม 1 ทุ่มตรงนะจ๊ะ ลูกๆ ทุกคนรับทราบ พิธีเริ่ม 1 ทุ่มตรง หนุ่มโจบอกว่าเขาจะมีทิปมีเติบอะไรแจกอยู่พะนะ
แจกหนูหลายคู่ได้ไหม
อ่าฮะ ข่อยละฮ้อน ข่อยละเป็นบ่เป็น เป็นระเบ้อระเบิดซะ แดดร่มลมตกแล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้ ผู้ใดสิมาก็มาเด้อค่ะเด้อ มื้อแลงก็สิมีพิธีสรงพระ สรงปู่สรงพระ แล้วก็สรงลูกพ่อสรงแม่ สรงลูกสรงเต้า ให้ซุ่มให้เย็นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีผ้าป่าลอยฟ้า แล้วก็มีผ้าป่าจะไปทอดวัดโนนอ้อมแก้ว ถวายวัดโนนอ้อมแก้วเด้อค่ะเด้อ ยกขึ้นก็ยกเลย ไม่เป็นไร ถ้าเสร็จแล้วก็ยกขึ้นเลย มันไม่มี ว่าแต่ทำความสะอาดเสร็จแล้ว ยกขึ้นเลย เฮาแล้วแล้ว เฮาก็สิได้นิมนต์เพิ่นขึ้นคือเก่าหั่นล่ะ ฮ้อนหลายก็บ่เป็นตาอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ มันฮ้อนแฮง มันร้อนจริงๆ เออ เช็ดซะเกินให้เรียบร้อย ปัดกวาด ยักไย้ยักเย้ย ปัดกวาดสาเกิน เตรียมตัว ขวดเดียวป่ะลูก ขวดเดียวก็ทอนไป 10 บาท เดี๋ยวจัดการเอาน้ำใส่แล้วก็เอานี้มาใส่นะ เดี๋ยวใส่
เพิ่มพลังอยู่ค่ะ
เดี๋ยวใส่ขัน
แม่งอันนี้
ขั่วละไป
ฮะ
ขั่วไปน่ะ
ขั่วแล้ว มันดีดี
อีหยังอะ
แมงจีซ้อน
ไข่คั่ว
พี่สาวมาให้
อร่อยอยู่นะ
เพิ่นว่าเพิ่นมาจากสารคามเลย โอ้ย ไข่ดี
ไข่เนาะ ไข่บ่ไข่ เอาบ่ไข่
มาดักต้นๆ ตัว ไม่เอาใส่ถุงบ่
2 บาท เดี๋ยวสิไปเบิ่งอันบักฟัก
อะไรวะ
มาไว้ใส่แกงมื้อแลง อยากกินแกงบักฟักอ่อน แกงคิง เอ้า คือเอาหลายอะ
เอาโลด มื้อนี้หนูกินผู้เดียวเนาะ
ไปหาอัน ไปนำหาไก่กับบักฟักก่อน
หากระตื่นแม่เอ้ย ลมเย็นนี่ไรมื้อนี้
เดี๋ยวค่อยไปทำหน้าที่ของเธอ เดี๋ยวทุ่มหนึ่งนะ
มาจัดผลไม้ปกติติ
ค่ะ ทุ่มหนึ่งสิทำพิธี เสร็จหรือยังอะ อาหารน่ะลูก เสร็จหรือยังอาหารน่ะ
นายเฮ็ดหยังเนี่ย
อันไหนที่เตรียม อันไหนที่เตรียมให้คุณแม่น่ะ
เตรียมไว้แล้ว
บักพริก บักพาย
ใช่ เตรียมแล้ว ตำแล้ว
ตำแล้ว ใส่อะไรมั่งอะ
มันมีแต่กระเทียม
ฮัลโหล แม่ยังหน่อย
เออ เดี๋ยวไปใส่พุ่น
ใส่จังไหน แม่ได้ไปเอาไปแกงพุ่นเด้อ
เอาจะไปแกงพุ่น บ่แกงนี่มันฮ้อน
เอาไปพุ่นเลยก็ได้
เอาแต่เครื่องมาแล้วก็ตัวกับไก่กับผักมา เดี๋ยวแม่ทำพิธีเสร็จแม่จะแจงตอนดึก ตอนค่ำอะ
เฮ็ดหยัง
ไม่ทำแต่วันหรอก มันร้อน
อันแค่อันในตู้เย็นนี่เด้ แม่เอาไปตู้เย็น
เออ เดี๋ยวจังเอา จังมาเอาก็ได้ดอก เอาแต่พริก เอาแต่หยังไปก่อนก็ได้ พริกกับบักฟักอะ เอาไปไว้ตัว
เอาไว้นี่ จังให้นางมาเอาก็ได้ นางลุงน่ะ เพราะว่าอยู่นี่ก็ในตู้เย็น ที่จะไปแช่พุ่น
ใส่ไปเลยอะ
แก้วเกลือน่ะ
ต้องใส่ไปดีๆ
ใส่ไปกินได้หรือ
ก็ทำสองอย่างเนี้ย
ยังไม่รู้เลย เพิ่งไลฟ์ โอ้ เพิ่งอันถ่ายคลิป นี่เหรอ ไก่ แต่ไม่มีกระเทียมใช่ไหม ใบมะกรูดมีไหมอะ เอาใบมะกรูดมา พี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่เสร็จเรียบร้อย คุณแม่ก็สิแกงไก่นี่ล่ะ หนังๆ อะ หนังๆ อะ สิแกงไก่ใส่บักฟักพี่น้องค่ะ คุณน้าแม่จะทำเอง แกงไก่ใส่บักฟัก อันนี้หนังๆ ไหม
ฮะ
หนังๆ บ่
จ้ะ
ล้างไปนี่
บ่ทันได้ล้าง
อ๋อ
จัง บางอันจังเฮ็ดจังล้างก็ได้แม่ เอาอีก
เอาแค่นี้แหละ แล้วก็มีแค่นี้ อันนี้ยืมไปใส่ก่อน วางใส่ตรงนี้ เออ ยืมไปใส่ก่อน เดิกๆ มาก็สิเฮ็ด ตาว่าเรียบ อิหยังเรียบร้อยแล้ว จั่งสิเอาหม้อไปตั้งคราวเดียว ไฟฟ้า หม้อไฟฟ้าตั้งท้ายรถ คือแม่เคยเฮ็ดอะ ตั้งท้ายรถเฮ็ดแล้วก็กินร้อนๆ
จ้ะ แต่พอนานมาหนูเฮ็ดบ่น้อ
ไม่ ตอนนี้คือก็ทำพิธีนิมนต์ปู่ลงไง
อ๋อ
ก็สิสรงพระมื้อแลงนี่
เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย เตรียมแล้ว ประมาณ 1 ทุ่ม 1 ทุ่มแล้วเราก็ไปรวมกันที่นั่น ทำพิธีสงฆ์เลย แม่ก็สิพาหดพาสรงปู่ 1 ทุ่มเด้อ
จ้ะ อันนี้หนูเอาไปให้
ตอนนี้คืออาบน้ำอะไรเรียบร้อย จ้ะ เอาไปเลย
หนูเอาไปให้เด้อ
ค่ะ ค่ะ พี่น้อง คนไม่ใช่คน จะมาเฮ็ดอีหยัง อยากเฮ็ดเอาของเจ้าของดีดี เอา ว่ากันไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จั่งว่ากัน คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะ